ทีนี้มาสวนสับปะรดแล้ว มาแลว่าแก่มั่งไหม โอ้ย โอ้ย ป้าจุ๊บ แก่แล้วลาว นี่ นี่ป้าจุ๊บแลต้นนี้ ใช้ได้ไหมต้นนี้
ไม่ใช้ได้
โอ้ ไม่ใช้ได้
ไม่ได้ ใช้ไม่ได้
มันก็เริ่มเป็นเพป้าจุ๊บเออ สงสัยต้องมาวันหลัง
ไม่ไว้ก่อน
ไม่ไว้ก่อน นู้นต้นข่า ต้นข่า
ข่าไม่มีอะ
เอา โน่ โน่ ถอน ถอนหน่อข่าแลทียายจุ๊บ โอ้ ใหญ่แล้ว โอ้ แก่ ป้า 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 เอาถอน ถอน ถอน ไม่ใช่ เอาต้นมันนั้นเนี่ยถอนเลย โอ้ โอ้ นี่หน่อข่านี่ก็ว่าพาไปต้มจุ่ม
พาไปตาลุงสาร
ไปลุงสารป้ารีย์ พาต้มจุ่มกันแล้วแหละหน่อข่า โอ้ หน่อข่านี่ก็เยอะว่าข่าใหญ่เนาะ ป่านนี้ ข่าป่านนี้น่ากินนะ พาต้มจิ้มน้ำพริก พาแกงที่ทำเป็นแกงอะไรนะ แกงข่าไก่เนาะ ก็เยอะ ต้มข่าไก่ก็ได้ค่ะ หน่อข่านี่ ของหรอยเพนี่ สวนนายานี่ปลูกไว้มานี่ เรามาเก็บอย่างเดียวนี่
เราไม่มีเวลา
เราไม่มีเวลาได้ปลูก โอ้ย เรามาเอาอย่างเดียวนี่ โอ้ หน่อข่าสวยๆ เพ โอ้ จะได้ จะได้
เจ้าของสวนไม่อยู่
เจ้าของสวนไปเยี่ยมแม่แล้วนะ
พ่อตา
พ่อตา ที่นู่นเวียงสระนี่เราอยู่ป่าแสงกัน
เราก็เลยมาช่วยกินนะ ก็โปรดเราช่วยกิน
เราช่วยกินเลย น้องกบมาช่วยแม่จุ๊บไหมนี่ มาช่วยแม่จุ๊บเก็บไอ้หน่อข่าไปให้
พ่อเฒ่า
ไอ้พ่อเฒ่าสารแม่เฒ่ารีย์ไหมหนูไปเดมหนู เอาหนูน้องเก็บเป็นไหมหนูข่า
เอาเก็บไป ไปรวม
เอาเก็บพาไปรวมไปไว้ไป น้องตื้อได้ไหมกับน้องคอปเตอร์มาช่วยกันด้วยวันนี้ โอ้ หนูไปช่วยเร็วเร็วเร็ว ไปช่วยแม่จุ๊บไหมอ่ะ
ครูพี่เอิร์ธเอาไปตรงนู้นเลยลูก เอาไปรวมตรงนู้น
เอา เอา
พี่เอิร์ธ เอา ครูพี่เอิร์ธเอาไปเลย
มาเร็ว มาเร็ว
พี่เอิร์ธเอาไปไว้แม่เฒ่า
นี่ นี่ ต้นนี้ได้นี่ ต้นนี้ได้
โอ้
ต้นนี้ได้พอแล้วนะ พอแล้ว เยอะแล้ววันนี้ เดี๋ยวกินไม่หมด วันหลังค่อยมาเอาใหม่แล้ว ให้ครูพี่เอิร์ธพาไปรวมมาเนี่ยเดียวก็ได้นี่ ด้านตาสาร ด้านลุงสารป้ารีย์เพ
เอิร์ธหันมาดูก่อน
นี่ครูเอิร์ธนะ นี่ครูเอิร์ธคนสวย
ต้องคนสวยเท่านั้น
เออ ต้องครูเอิร์ธคนสวยมาช่วยแม่จุ๊บ หาผักไปให้ป้ารีย์กับลุงสารแล้ว ก็แก่แล้ว เขาอยู่บ้าน ให้เขาเต้นติ๊กต็อก ให้ป้ารีย์เต้นติ๊กต็อก ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก โอ้ มีดอกกันนู้ เอาดอกไปกินได้ด้วย ดอกข่านี่ก็ว่ากินได้ อร่อยด้วย อร่อยมาก ดอกข่า อ๋อ นี่ก็กินได้ นี่ชูมาเลยที่แม่ป้าจุ๊บ นี่อะไรของหรอย กินแล้วมันร้อนๆ หรอยพุงกาดนี่ปะนี้ เออ นี่พาไปให้คนแก่ๆ โอ้ น้องก๊อบ ให้น้องก๊อบถือไว้แม่เฒ่านะ
เออ ถือแม่เฒ่า
แม่เฒ่า ไอ้แม่เฒ่ารี พ่อเฒ่าสาร เดี๋ยวพาไปให้นะ เอา เออ ใส่ถุงรวมกันเลย ได้ ได้ ไป พอแล้วไป สับปะรดนี่วันหลังเราค่อยมาเอานะ ให้มันเป็นมาวันนี้เลย เจ้าของสวนก็ตายโปรนี่ก็ไม่ใช่กินเป็น นายย่าเนี่ย นายย่านี่เราเล็งไว้หมดแล้วว่านี่ เวลาสุกเราก็มาเก็บ ส่วนนี้ทุเรียนก็มี ก็ปลูกไว้เต็มหมด ส่วนนี้ทุเรียนก็มี อยู่ข้างบ้านน้องคอปเตอร์ หลานในลุงสาร ป้ารีย์นี่ อยู่ข้างบ้านน้องคอปเตอร์ใช่ไหม น้องคอปเตอร์คนเนี้ย ยกช่วงนี้เลยติ น้องคอปเตอร์นี่ วันนี้พาชมสวนกัน ชมสวนในลุงแดง ป้ายาน้องก๊อบนะ
เฮ้ย งามแข่งกายอะ
โลไอ้ลุงสาร ป้ารีย์เป๊ะ โลก็สร้างสวนไว้เต็มหมด